สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาถวายพระกฐินนะครับผม อันนี้ปู่กำลังบิณฑบาต รับบิณฑบาตกับญาติโยม มีญาติโยมใส่บาตรนะครับทุกท่านวันนี้ คนมาร่วมเยอะเลยนะครับผมทุกท่านน้อมนำบุญมาฝากนะครับผมทางนู้นเป็นพี่ตุ้มกับผม พระประมาณพระประมาณยี่สิบห้ารูปนะครับทุกท่าน ก็มีแต่พี่น้องประชาชนเราก็กำลังใส่บาตรทางนู้นก็จะเป็นโรงทาน นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงครัวนะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับท่านมาทำบุญที่ บ้านนาหมอม้านะครับผมตำไอ อำเภอน้ำปลีกนะครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับทุกท่าน
บ่แม่น เพิ่นมาบอกยามเช้าเดะเดี๋ยวนี้บ่ได้บอกเราไปแต่
พี่ตุ้มกับผม
นี่รองเท้ารองเท้า